อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าลายของเมืองศรีเทพ
อืม
คือพี่เตนอาจจะเห็นภาพมุมสูง
อืม
แต่ว่าถ้าไปลงดูรายละเอียดในจุดที่เป็นโบราณสถานบางที่เนี่ยคือจะมีลวดลายที่ยังคงไว้อยู่
อืม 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 มันมี detail เป็นเอกลักษณ์เฉพาะยุคสมัย
ใช่ตรงนั้นแหละเขาก็เอาลวดลายในอดีตในยุคโบราณเนี่ยเอามาทำเป็นไอติม
เนาะ
มีทั้งหมด 8 รส 8 ลาย มีลายรูปสลักคนแคระ
เก๋มาก อืม
มีลายดอกไม้ ซึ่งมีหลากหลายรสชาตินะครับ ทั้งชาไทย ชานมมะพร้าว แล้วก็มะนาว ขายไม่แพง แท่งละ 50 บาท แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคือในพื้นที่เขายังไม่สามารถผลิตไอติมได้
อืม อืม
ก็เลยต้องให้ผู้ผลิตเจ้าใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยทำขึ้นมา
อืม อืม
แต่ว่าเอาลายเอาแบบเนี่ย
อ่า อ่า
จากที่ศรีเทพเอาไปทำ
อ่า
นะฮะ คือเขาก็จะออกแบบให้
ชอบมากอืม
ก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเขา
มันต้องมีอีกรสหนึ่งนะเจก
รสอะไรฮะ
มันต้องมีรสมะขามหวานในรสหนึ่ง
โอ้มะขามหวานเพชรบูรณ์
ใช่ไหม เออ เห็นไหมพี่ได้ไหมพี่ควรจะไปอยู่กับกระทรวงการท่องเที่ยวไหม
อันนี้ดี อันนี้ดี ใช่